นี่ไม่ใช่ฝนตกนะคะแต่ว่าเราเปิดสปริงเกอร์
แต่ ไฮทุกคน
ไหนไหนที่บ้านใครมีต้นไม้ลักษณะแบบนี้บ้างเพิ่งถอนทิ้งกันนะคะเพราะว่าต้นนี้มีสรรพคุณทางยา
อย่า เพราะ เป็น
สมุนไพรแก้โรคผิวหนังอาการคันหรือว่าจะเป็นโรคกากเกลื้อนชุมเห็ดเทศก็สามารถช่วยบรรเทาอาการคันได้ข่าวยังเป็นยาระบายช่วยกระตุ้นเรื่องการขับถ่ายได้ดีจะปลูกประดับบ้านไว้ก็ได้
อย่าง หรือ ใบ และ ซึ่ง หรือ
พูดถึงสรรพคุณเขามาตั้งนานก็ลืมบอกว่าเขาคือต้นอะไรต้นนี้มีชื่อว่าชุมเห็ดเทศนะคะที่ใช้งานเขาก็คือถ้าจะเอามารักษาหรือบรรเทาอาการคันเลือกใบที่แก่ๆเขามาบดแล้วขยี้จนกว่าจะมีน้ำออกมาในขั้นตอนนี้พี่จะใส่น้ำหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะว่าของหนูจะใส่น้ำแล้วเราก็นำไปทาตรงที่คันได้เลยอย่างในคลิปนี้ที่คันก็เริ่มหายแล้วและนี่คือแผลก่อนทาใบชุมเห็ดเทศรู้สึกว่าแผลดีขึ้นเยอะ
หนู ต้น วิ ถ้า ให้ นำ ใน พี่ แต่ และ อย่าง ตรง และ รู้
ตอนทาจะให้ความรู้สึกเย็นๆไม่แสบร้อนเลยส่วนนี้ก็จะเป็นสบู่ที่หนูทำเองนี้มีส่วนผสมของใบชุมเห็ดเทศด้วยค่ะ
ไม่ ส่วน ใน
นี่เป็นการทำสบู่ครั้งแรกของหนูเลยทำใช้เองนะคะ
ค่ะ ทำ
อย่าเพิ่งมาม่าก็จะเพี้ยนๆเพราะว่าหนูใส่น้ำใบชุมเห็ดเทศมากเกินไปสีเขียวกลายเป็นดำเลยค่ะถ้าใครอยากจะขยายพันธุ์แก่ๆแบบนี้จะมีเมล็ดเวลาเขาร่วงลงพื้นก็จะมีต้นใหม่งอกขึ้นมาสามารถย้ายเขาไปปลูกตรงที่เราอยากไว้ได้เลย
สี เพราะ จาก แล้ว ฝัก เขา เว ก็